สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆ ก็ใน EP นี้นะครับ เราก็มาอยู่กับ Full Team สายฟรีอินเตอร์มิลานเป็น EP ที่ 6 กันเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ เสริมเฮนันเคสโปแล้วก็ เปริสิกเข้ามานะครับ ส่วนตัวที่มีอยู่แล้วที่เป็นบวก 8 นะเพื่อนๆอย่างอีริกเซนแล้วก็ฟาเตซี่เนี่ย อีริกเซนเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับ แต่ฟาเตซี่เนี่ยผมจะ ใช้ไปยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านับจาก EP ที่แล้วนะครับ เราก็จะมีเคสโปมีเปเรซิตแล้วก็มีฟาเตซี่3ตัวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใน EP นี้นะครับ เราจะได้ เสริมใคร เดี๋ยวผมให้ดูของก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้ on มาประมาณเกือบเดือนนะครับ แต่ว่าไม่ถึงเดือนประมาณ 3 สัปดาห์นิดๆนะ ของก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีลอตเตอรี่นะ144 ลูกนะเพื่อนๆแล้วก็มีอันนี้ครับการ์ด BP การ์ด BP เนี่ยน่าจะประมาณ เกือบ200 ถ้ารวมในลอตเตอรี่ด้วยผมคิดว่าน่าจะมี 200 กว่านะครับ ส่วนการ์ดนักเตะก็ 138 ถ้ารวมในลอตเตอรี่ด้วย ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 150 น่าจะถึงนะ 150 60 ประมาณนี้ นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่เราจะทำการเสริมกันที่ผมรีมาไว้นะเพื่อนๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็มีปาวาเนี่ยน่าจะซื้อเป็น EP สุดท้ายคิดว่าเพราะว่ามันอันนี้มันหลักล้านล้านเนาะค่อนข้างที่จะแพง แต่บวก 8 ตอนนี้ไม่มีในตลาดเลยนะเพื่อนๆ อาจจะต้อง เปลี่ยนปีนะครับ หรือว่า อันนั้นแหละอาจจะต้องเปลี่ยนปีแหละผมคิดว่าเพราะปีนี้ไม่มีขายเนาะแล้วก็เป็นยานซัมเมอร์วีเอล่ามีโลลองบอง มีคานาวาโล ชากิลี่ แล้วก็ซาเนติ EP นี้นะครับ หลังจากเปิดการ์ด BP ขายนักเตะแล้วเนี่ย ผมคิดว่าชากิลี่กับซาเนติน่าจะซื้อได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าซาเนติเนี่ยจะมีในตลาดตอนนี้หรือเปล่านะ แต่ชากิลี่อ่ะมีแน่ๆนะเพื่อนๆ แล้วก็นักเตะนะครับที่เราจะทำการ เสริมเข้าทีมแน่ๆ1ตัวเนี่ยมีคริสเตียนเอริเซน PHG นะเพื่อนๆเป็นบวก 8 ราคาก็อยู่ที่ประมาณ300,000 ล้านนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ไปเปิดของกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดลอตเตอรี่ก่อนนะเพื่อนๆ144 ลูกนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ID นี้ก็อย่างที่บอกนะครับ on ไม่ถึงเดือนนะเพื่อนๆประมาณ3 สัปดาห์นิดๆก็จะเกือบเดือนนะครับขาดไปประมาณ 5-6 วันแหละ โอเคมา ของรอบแรกนะ มีการ์ดโอเคไม่มีค่อยมีอะไรน่าลุ้นหรอกผมว่าถ้าน่าลุ้นก็น่าจะเป็นพวก BP อ่ะ BP ก็มีหลักพันขึ้นก็หลายใบอยู่นะเพื่อนมี 7,000 นะอูมี 9,000 ว่ะ โอเคน่าจะได้หมื่นหลายหมื่นอยู่แหละสำหรับลอตเตอรี่ แล้วก็การ์ด BP นะครับ150ใบแรกตอนเนี้ยเงิน BP เรามีอยู่ประมาณ 100,000 M นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จบการเปิดของเนี่ยเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เงินกระโดดไปที่ 200,000 แล้วครับ ถึง 500,000 ไหมเนี่ย ได้เพิ่มมา 160,000 นะรอบแรกได้รวมของเดิมเป็น 270,000 นะครับ อีก119ใบที่เหลือ 300,000 แล้วว่ะ ถึง5ไหม ไม่เกิน5นะ6เฮ้ยก็ล้านล้านปะเนี่ย8 9ล้านล้านว่ะเพื่อนๆโอ้โห ถึงล้านห้าไหมล้านห้าแล้วครับ ได้มาเพิ่มล้านสามรวมกับของเดิมเป็นล้านหกนะก็ตอนนี้เงินใน เกม ID นี้นะครับเงินใน ID นี้มีประมาณล้านล้านนะเพื่อนๆโคตรเยอะแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะรับ นักเตะเลยละกันที่เราได้ทำการขายไว้ทั้งหมดนะครับ โอ้โหได้มาเพิ่มอีก500,000โอเคขอใช้คูปองลดนะ เป็น Riwer นะตัวนี้ที่เปิดได้นะครับแล้วก็ลดไป หลักหมื่นเนี่ยผมลดหมดเลยนะเพื่อนๆ ได้เพิ่มมาเป็น 400,000 M ลดอีกลดอีก แค่นี้พอนะครับก็รวมกับของเดิมน่าจะมี2ล้านล้านว่ะถ้าเรารับเรียบร้อยเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็เป็น2ล้านล้านนั่นเองนะโอ้โหโคตรเยอะออนแค่3อาทิตย์กว่าๆเองก็เกือบเดือนนั่นแหละ แล้วก็การนักเตะมีกี่ใบ มีเกิน150ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณ160ถึง70นะคิดว่านะครับดีไม่ดีอาจแตะ200แต่ว่าไม่น่าถึง200นะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดการ์ดนักเตะนะครับที่เราจะเปิดในคลิปนี้กันนะผมคิดว่าน่าจะเซตเดียวน่าจะพอนะครับเดี๋ยวคัดเฉพาะตัวที่แบบน่าลุ้นน่าลุ้นกันดีกว่านะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเซตแรกเนี่ยผมจะทำการเปิดที่100ใบถ้วนนะแล้วก็ผมจะบอกว่ามันมีการ์ดทีเด็ดที่น่าเปิดนี่ครับเพื่อนๆ อันนี้การันตีบวก8นะแล้วก็มีการันตีบวก5 1ใบไอ้2ใบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแสน M น่าจะมีแหละบวก8น่ะก็ข้ามมากับดวงนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคเดี๋ยว100ใบแรกผมจะทำการเปิดเลยนะครับ มาลุ้นกัน100ใบแรกกับ ID ที่ออนไม่ถึงเดือนนะเพื่อนๆหลักหมื่น ไฟเย็นเฮ้ยหลักพัน 72,000 ปีวันเดอร์บอยนะเพื่อนๆอ๋อมีอุปาเมกาโนแต่ว่าเป็นบวก4ว่ะ มีน้อยโอเค คาฮาโนกูไม่ได้ใช้ <laughs> โอเค ก็รวมทั้งหมดนะเพื่อนๆได้มา 400,000M แล้วก็มาถึงในเซตที่2นะครับเพื่อนๆ อันนี้การันตีนะบวก8แน่ๆว่าจะเป็นคลาสไหนก็มาลุ้นเอานะครับ แล้วก็อันนี้ก็การันตีบวก5 3 ปีเน้นๆนะปี GRU ปีบัลลงดอร์แล้วก็24 EP ก็คือปีสายฟ้านั่นเองนะเพื่อนๆ อันนี้คือแบบ ก็โอเคแหละนะ ได้ปี CC ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆ อ่ะ เปิดขอหลักแสนขึ้น ใครก็ได้ครับ ไม่ติด ไฟมา สเปน RB จิโรนาใครวะ <laughs> มาติเนส โอ้โหหลักแสน แสนก็จริงแต่มัน200,000แล้วก็การันตีบวก5เป็นโอบาเมยองนะเพื่อนๆนะ มีฟรันกาเซีย โอเคเซอร์จิโอโรเบโตนะครับ ดาริบิน เฟอร์นันโดตอเรส แฟทองเกน การ์ดเปิดรอบนี้ ถามว่าเกลือไหม ก็ถ้าสายฟรีไม่เกลือนะ ผมโอเคนะครับเพื่อนๆ ถึงจะไม่ได้แบบว่าหลักแบบ500,000 ล้านแบบล้านล้านอะไรเพื่อนแต่ไม่เป็นไรแล้วเพราะเราสายฟรีเท่าไหร่เราก็เอา ก็คือรอบเนี้ยรวมกับรอบที่แล้วที่เปิดได้ 400,000M กับรอบเนี้ย 300,000นะครับ รวมกันก็หลักล้านอะEP เนี้ยได้ล้านล้านแหละ จริงๆ รวมกับที่เราจะขายได้อีกก็คือเยอะเลย โอเคครับเพื่อนๆ ผมได้มา 2 ล้านล้านนะ ผมก็จะทำการเสริมเลยละกัน คนแรกนะ ชากิลี่นะครับ มีตั้งขายอยู่ราคาต่ำสุดด้วยผมซื้อให้ละ แล้วก็คนที่สองบองกับคานาวาโร่เหรอ วิเอล่า ผมขอ stat เยอะๆก่อนละกัน ผมขอซื้อคานาวาโร่เลยนะ มีคนตั้งอยู่นะครับ ราคาเนี่ยผมไม่เกี่ยงอยู่แล้ว อีกคนนึงก็ อ้าวเหลือว่ะ เงินเหลือว่ะ อาโลลองบองดีกว่า มา มีคนตั้ง อ่ะ จัดไป ได้อีกตัวไหมเนี่ย ซาเนติอ่ะซาเนติไม่มีขายไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาซื้อ EP หน้า โอเค EP นี้นะครับ เราได้แน่ๆ 4 คนนะเพื่อนๆนักเตะไม่เพียงพอ <laughs> ไม่เป็นไรผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะแป๊บนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็จะทำการรับทั้ง 4 คนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในทีมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในทีมกันเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็รับมาทั้งหมด 4 คนนะครับเพื่อนๆ คนแรกก็คือคริสเตียนอีริกเซนนะ ปี HG บวก8นะครับ คนที่ 2 ก็เป็นชากิลี่ PCC บวก8เหมือนกัน แล้วก็ 2 คู่กองหลังมหาปลัยนะก็เป็นคานาวาโลกับโลลองบอง โอเคก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ทีมของเราเนี่ยมูลค่าทีมกระโดดขึ้นมาเป็น 2 ล้านล้านแล้วนะเพื่อนๆ ก็คือเยอะมากนะครับ ถ้าครบทีมเนี่ยผมคิดว่าทีมเนี้ยมีแตะหลัก 4-5 ล้านล้านนะ คิดว่าน่าจะประมาณนั้น แต่ว่าไม่น่าเกิน 5 ล้านล้านนะครับ แล้วก็ถ้ามันครบ 11 คนเนี่ยผมก็จะขยับเป็นปีใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยๆนะสำหรับฟูลอินเตอร์มิลานตอนนี้ก็โอเคสำหรับทีมประมาณนี้ตอนนี้คือเล่นใน rank ได้สบายนะครับ แต่อาจจะมีหลังอาจจะหลังกับแบ็คอาจจะมีรั่วหน่อยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแดนหน้าเราเนี่ยคือแบบ ล้นเหลือล้นเหลือนะโอเคเคสโปปีนี้ผมบอกเลยว่า PLN ปีนี้แม่งเก่งมากโคตรครบเครื่องนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดู stat อ่ะเป็น boost ปัจจุบันนะครับประมาณนี้เลยความเร็วเนี่ยอาจจะ drop ไปนิดนะ แต่ว่าในโหมด Manager นะครับพวกการจบสกอร์การจังหวะแบบว่า พิงบอลการแย่งบอลกลับมาในครอบครองเนี่ยค่อนข้างดี แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของเคสโปเนี่ยคือพลังแฝงกับนิสัยเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปใส่เพิ่มนะ เพราะว่า1 ranking 1เนี่ยผมเล่นไปในทีมเนี่ยผมเล่นไปประมาณ 2-3 ตานะ ส่วนมากจะเป็นเน้นโหมด Manager มากกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Full Team อินเตอร์มิลานถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ